เศรษฐกิจเป็นพรรคที่สร้างขึ้นมาใหม่ โดยชิ้นส่วนกลไกเนี่ยทั้งผู้สมัครสส และก็หัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นชิ้นส่วนกลไกที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะมาปราบโกง เพราะว่าท่านพลเอกรังสีได้เล็งเห็นแล้วว่า ปัญหาของชาติไทยเราเนี่ยมันโกงกันทุกเวลา โกงกันทุกวินาที ไม่ว่าจะจัดตั้งรัฐบาลไหนมันก็โกง มันโกงจากการสร้างถนนบางทีมันก็โกง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสร้างบางทีมันก็โกง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าสร้างบางทีมันก็โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยโกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงผมฟังนักวิชาการท่านพูด มันก็แบ่งงบประมาณมาอบต.ก็จะสร้างถนนนี้ห้ากิโลรัฐบาลก็บอกว่าถนนเส้นนี้กูจะสร้างห้ากิโลเหมือนกันสรุปมันก็ใช้งบประมาณของอบต.เนี่ยสร้างแต่งบประมาณของหลวงเนี่ย มันไม่สร้างแต่มันบอกว่ามันสร้างเพราะฉะนั้นเงินมันก็จะได้กินป่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันเนี้ยบ้านเมืองไทยเราแม่งโดนทุจริตเรียกว่า ทุกหย่อมหญ้าทุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้ผมจึงเล็งเห็นว่าถ้าเราเลือกกลุ่มการเมืองไอ้ควายแดง ไอ้ส้มกับไอ้ควายแดงนี่มันคือพ่อลูกกัน มันคือคนที่เนรคุณแผ่นดิน มันคือคนที่ขายชาติ ไอ้แดงขายชาติกับเขมร ไอ้ส้มขายชาติกับอเมริกา คือไอ้ทำพ่อมันทำไมอ่ะ ก็ตั้งแต่มีเหตุการณ์เขมรเนี่ยโจมตีประเทศไทยไอ้แดงหุบปากไอ้ส้มก็หุบปาก ประเทศอเมริกาไปข่มเหงรังแกน้ำใจคนทั่วโลกไอ้ส้มหุบปาก แต่เวลาอีบาช่อมันพูดหาเสียงเนี่ยอเมริกาเป็นประเทศที่ดีมาก ดีพ่อมึงเหรอดีพ่อมึงเหรอไปลุกลามคุกคามเขาทั่วโลก วันนี้มึงกลับไม่พูด วันเนี้ย ไอ้หนูไอ้หนูผีเนี่ย มันเป็นรัฐเป็นมันเป็นนายกรัฐมนตรีชั่วคราวบนดาวอังคารเนี่ย มันไปยกแร่ให้กับอเมริกาพ่อของไอ้ส้มไอ้ส้มไม่กล้ามาพูดเลยสักคำเลยว่าเฮ้ยทรัพยากรนี่เป็นของชาติไทยเราทำไมคุณไปยกให้เขาฟรีๆไอ้ส้มก็ไม่กล้าด่าพ่อมันพ่อมันมีอเมริกากับพ่อมันไอ้แดงเนี่ย เพราะฉะนั้นพรรคเศรษฐกิจเนี่ยเล็งเห็นแล้วว่ากลุ่มคอร์รัปชันพวกนี้มันเยอะมาก ก็เลยคิดว่าจะต้อง ปราบพวกนี้เอาให้มันติดคุก ไม่มีลดหย่อนโทษโกงมากก็ประหารชีวิตทิ้งซะเอาไว้กับโลกโลก วันนี้แหละครับพรุ่งนี้เป็นวัน deadline ถ้าพ่อแม่พี่น้องเลือกไอ้พวกควายแดงไอ้ส้มไอ้น้ำเงิน ผมบอกเลยประเทศชาติเราวิบัติ เราจะเลือกเสี่ยแป้งเหรอไม่เอาเราไม่ชอบแป้งเด็กน่ารัก เราชอบแป้ง มาดามกลิ่นหอมชื่นใจเพราะฉะนั้นก็ไม่ไหวครับกลุ่มนักการเมืองกลุ่มเก่าๆเนี่ย มันรู้จักกันหมดในเครือญาติเป็นพี่เป็นน้องกันวันนี้ผมจะมองเห็นว่าถ้าขืนเลือกพวกมันมาเนี่ยก็ช่วยกันโกงวันนี้เราต้องการพรรคการเมืองที่ใหม่เหมือนรถวิกเตอร์ผม ประกอบร่างขึ้นมาใหม่ทุกชิ้น ไม่มีสิ่งเก่าๆเหลือเพราะฉะนั้นไว้ใจได้ สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันเป็นอุปกรณ์ใหม่หมดทุกทั้งคันนั่นคือพรรคเศรษฐกิจเบอร์สิบเอ็ดประมาณนี้แหละครับ